สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Think ต่างการเมืองในเทปนี้อาจจะสงสัยนะคะว่าเราขึ้นต้นด้วยภาพแปลกๆนั่นก็คือเริ่มที่เด็กพิการแล้วก็ผู้ต้องขังในเรือนจำแล้วจบท้ายด้วยผักไฮโดรโปนิกในมือดิฉันนี้ค่ะสามสิ่งนี้จะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะอดใจรอแล้วก็หาคำตอบได้ที่นี่ค่ะสถานสงเคราะห์เด็กพิการและทุพพลภาพปากเกร็ดบ้านนนทภูมิค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆกลุ่มนกยูงนะคะผู้ริเริ่มโครงการปลูกผักไฮโดรโปนิกค่ะทีนี้เลยอยากรู้เลยถึงแปลงจริงแล้วริเริ่มกันยังไงคะทำไมถึงแบบเป็นการปลูกผักให้กับน้องๆแล้วก็ผู้ต้องขังคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เริ่มต้นนะครับ เราก็ได้มาพอได้มาสำรวจที่บ้านน้องนนทภูมิแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าสินค้าที่บ้านเนี่ย ไม่ได้ตอบโจทย์ผู้บริโภคซะทีเดียวไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าซะทีเดียวนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าทำออกมาแล้วก็จะเป็นพวก
ค่ะ อ๋อน้องๆเขาก็มีการทำสินค้าอยู่แล้ว
ผักโคเชอะไรพวกนี้นะครับ ใช่ซึ่งก็ถูกวางลืมเอาไว้ฝุ่นจับบ้างอะไรเงี้ยนะครับพวกเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราสามารถ สร้างอาชีพที่น้องสามารถผลิตออกมาได้เป็น Product หรือว่าสินค้าที่ใช้ได้จริงทานได้จริงและมีความต้องการจริงนะครับเราก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างโอกาสให้กับน้องๆได้มากกว่านะครับรวมถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องเทรนด์สุขภาพก็มาแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนตัวเองเนี่ยผมเชื่อเรื่องหนึ่งเนื่องจากว่าทำร้านอาหารสุขภาพด้วยนะครับก็รู้สึกว่ามันเริ่มจะเดินทางจากคำว่าเทรนด์เนี่ยมาเป็นไลฟ์สไตล์ของคนละพอมันเปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยมันจะมีความยั่งยืนมากขึ้นหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยการบริโภคผักก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเชื่อว่ายังไงก็ตามเนี่ยออกมาเนี่ยก็จะต้องมีตลาดรองรับแน่นอนนะครับตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า ยังไงเนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็มีเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารอยู่แล้วนะครับยังไงเราก็สามารถรับซื้อได้อยู่แล้วแต่ว่าพอผลิตได้ออกมาจริงๆเนี่ยโอ้
ค่ะ
ไม่ต้องถึงครับ
ไม่ทัน
ใช่ครับแท
ไม่พอด้วย
บจะหมดออกจากแปลงทันทีเลยที่ได้ตัดผักเลย
นี่อันนี้ตรงนี้เขามีคนจองแล้วนะคะเขาล็อกของเขาไว้แล้วนะคะ
ครับ ใช่มีคนจองเรียบร้อยแล้ว
เรามาพูดคุยถึงการปลูกผักไฮโดรโปนิกกันยากน้อยมากน้อยแค่ไหนเคยปลูกต้นไม้มาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยครับ
เคยด้วยแล้ว
ครับผม
ผักไฮโดรโปนิกนี้เคยไหม
ไม่เคยครับเพิ่ง เริ่ม
เพิ่งเริ่มก็คือเป็นการเรียนรู้ตั้งแต่มาที่นี่
ครับ
การปลูกอันเนี้ยไม่ได้ยากอย่างที่น้องบอกเนาะ
ครับ
แต่ว่าถามว่าตอนที่พี่ๆเขาแบบเอากิจกรรมมาลงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าตัวเองจะได้ประโยชน์อะไรจากการปลูกผักนี้
แรกๆอะ ชอบครับชอบแล้วเพื่อนๆชอบหลายคน
ค่ะ อืม
แต่จะปลูกแต่มันต้องดูแล อย่างดีดูแลเอาใจใส่มัน
ค่ะ คิดว่าได้ประโยชน์แน่นอนเอาแบบผักมาให้ปลูกเล่นอย่างนี้ไม่ได้คิดว่าหุยทำอะไรใช่ไหมอ่ะแล้วสำหรับน้องอะคะ
ก็ มันก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากขึ้นครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่างน้อยก็ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเงี้ยเราก็สามารถหันมาดูแลผักเพื่อให้มีที่ว่าเราจะได้ใส่ใจว่าของที่เราปลูกนี่มันขึ้นดีขึ้นไหมหรือว่ามันแย่ลงหรือยังไงเงี้ยครับ
อ่า
จะได้ปรับปรุงครับ
เหมือนเป็นการให้ชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่เราจะต้องดูแลแล้วก็หล่อเลี้ยงเขา
ครับ ครับ
มาพูดถึงขั้นตอนตอนที่พี่ๆเขาเข้ามาสอนดีกว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างสนุกไหมกิจกรรมนี้
แรกๆก็ ยากนิดนึงช่วงเราต้อง ดูแลอย่างดี
ค่ะ
ดูแลเอาใจใส่มัน แล้วเรื่อง น้ำเรื่องอะไรเราต้องดูอย่างดี
มีการเรียนรู้อะไรบ้างจากการปลูกผักไฮโดรโปนิก
พี่เขาสอนเรื่อง เม็ดก็ต้องแบบใส่ห้ามจมแบบห้ามแบบให้พอดี
ค่ะ
งั้นมันจะไม่ขึ้น
ค่ะ
แล้วว่าปุ๋ยก็ต้องใส่ พอดีกับที่เขาต้องการ
อืมก็คือได้ความรู้แล้วสำหรับน้องนะคะ
ก็ ก็เราได้การใส่ใจในการทำครับว่าเราทำอย่างนี้เรา ต้องทำยังไงให้ดูแลเขาดีที่สุดครับผมก็นั่นแหละ
ค่ะ ถามว่าสนุกไหม
สนุกไหมสนุกครับ
ค่ะ
เป็น งานที่แบบสนุกครับคือเราต้องใส่ใจเขาเลยมันสนุกตรงที่ว่าเราต้องคอยหมั่นดูเขาครับ
พี่ๆเขาสอนแบบนี้น่ะคิดไหมว่าจะเอาไปต่อยอดอะไรได้อีกอยากจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นจากการเรียนรู้ตรงนี้
ได้
อยากอยู่
ค่ะ
แต่เราต้องทำดู ที่เราดูนี่ต้องดูไว้ก่อน
ค่ะ
อาจจะเอาด้านเนี้ยไปเลี้ยงชีวิตประจำวันอาจจะไปสอนน้องๆต่อถ้าเราเก่งครับผม
ค่ะ
เวลาเราไปอยู่ไกลๆ
ได้ความรู้ที่แตกฉานแล้วก็เอาไปต่อยอดต่อเนื่องได้
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเล่าสักนิดนึงว่าตอนที่พอทำแปลงนี้ เก็บผลผลิตอะไรยังไงเวลาเอาออกไปขายเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ภูมิใจครับคือเขาก็ถามว่าอ้าวทำไมผัก ทำไมสวยจัง เรามีวิธียังไงเหรอก็บอกว่าอ๋อก็โอเคก็ในด้านวิธีเขาก็จะมีสอนเราก็จดจำในตรงนี้แล้วเราก็
ค่ะ
ต้องคอยดูแลคอยใส่ใจมันถึงได้ผักออกมาสวยงาม
มีคนถามบ้างไหมว่าทำไมทำได้ทำไมเราไม่ได้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยทำไมทำได้
มีคนถามอยู่แต่บอกว่าเรา
ค่ะ
ถึงเราไม่สมประกอบแต่เราแบบมือยังแบบยังหยิบนั่นหยิบนี่ได้อยู่
ถึงแม้ว่าเราไม่พร้อมเหมือนใครๆแต่ว่าเราก็ยังสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยช่วยสร้างชีวิต
ครับ
ให้กับผักพวกนี้ให้เกิดขึ้นก็เหมือนกับสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็ทำให้น้องๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะแล้วก็พร้อมด้วยเอาละค่ะน้องๆได้สะท้อนให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าถึงแม้ว่าคุณค่าในชีวิตนะคะของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันค่ะความพร้อมแต่ละคนอาจจะมาไม่พร้อมแต่น้องๆมีจิตใจที่พร้อมมากนะคะแล้วก็เหมือนกับการปลูกผักนี่แหละค่ะที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิตค่ะ
ครับ
กว่าที่เราจะลงตัวว่าเราจะทำอะไรแบบไหนเนี่ยเวลาของการ ส่งโครงงานมันก็ใกล้เข้ามาแล้วยิ่งผักเนี่ยต้องอาศัยเวลาในการเจริญเติบโตด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะบีบเองเอางี้อย่าบอกใครนะคะคุณผู้ชมอย่าบอกใครคือ มีแผนชั่วว่าถ้าเกิดมันไม่งอกกูไปซื้อผักที่ตลาดมาได้ไหมวะวัน present คือแต่คือคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกแต่มันก็คือแบบ คือมันเป็นเรื่องความเป็นความตายของพืชใบที่มันจะงอกออกมาใช่ไหมคะ มันก็มีความกดดันสูงอยู่บ้างคือเราก็ลุ้นกันอยู่ทุกวันแต่ว่า ท่ามกลางความลุ้นนั้นเราก็มีความหวังอยู่ว่ามันต้องสำเร็จสิเพราะว่า เราอะตั้งใจที่จะไปหาองค์ความรู้เหล่านี้ ทีมของเราอะไปทั้งพระดาบทไปทั้งฟาร์มเอกชนนะคะเพื่อที่จะได้ความรู้มาเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ มันน่าจะสำเร็จแหละ นะตอนนั้นคิดในแง่ดี
น้องๆในบ้านผู้พิการก็จะได้ทานอาหารที่ดีขึ้นจากฝีมือเขาเองบนความภาคภูมิใจของเขา นักโทษได้โอกาสได้อาชีพได้ความรู้ในการที่พัฒนาชีวิตตัวเขาต่อไป
แต่ละคนของกลุ่มนกยูงก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเรามีความรู้สึกว่าเรามีแค่ความฝันแล้วก็ความหวังของคนสองกลุ่มที่เราอยากจะ ให้โอกาสสำหรับเขาแต่เรายัง ไม่มีความรู้เราไม่คิดว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราเหมือนกับเรามีแต่ความฝันแล้วก็ความปรารถนาดีเท่านั้นนะคะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มลงมือทำมันก็เจอกับอุปสรรคเลยอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยอยากจะให้ผู้ต้องขังเขามีส่วนร่วมเขาจะมีส่วนร่วมได้แค่ไหนเพราะว่า ในขณะที่เราทำเนี่ยเขาอยู่ในสภาพของ ผู้ถูกคุมขังอิสรภาพของเขาก็จะน้อยฉะนั้นถ้าเราจะเข้าไปทำเนี่ยเราต้องขออนุญาตจากกรมราชทัณฑ์แล้วก็เข้าไปซึ่งมันมีกระบวนการเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเราเนี่ยจะให้เขาออกมาทำรางมีส่วนร่วมในการทำรางปลูกผักเนี่ย ก็ต้องออกมานอกสถานที่อีกแล้วก็ต้องไปในที่ของน้องๆบ้านนนทภูมิด้วยคือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเลย แต่ก็ ถือว่าเราก็ใช้การแก้ปัญหาทีละเปลาะทีละเปลาะนะคะก็ได้รับความร่วมมือความเมตตาอย่างมากนะคะจาก กรมราชทัณฑ์นะคะแล้วก็ เรือนจำจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะที่ให้โอกาสเราเนี่ยได้เข้าไปให้ความรู้กับผู้ต้องขังนะคะแล้วก็ให้โอกาสผู้ต้องขังเนี่ยได้ออกมาทำสิ่งดีๆแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ เมื่อสักครู่เราได้เห็นการนำเสนอผลงานของพี่ๆปนป.6 กลุ่มนกยูงกันไปแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้เห็นว่ามีการสร้างคุณค่านะคะ ให้กับน้องๆผู้พิการ รวมไปถึงกับผู้ต้องขังค่ะ ให้มีคุณค่าในชีวิตเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รู้สึกดีด้วย วันนี้เราก็เลยพามาแลกเปลี่ยนนะคะ ถึงโครงการดีๆค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ทราบที่มาที่ไปกันมาบ้างแล้ว แต่ว่าตอนนี้ค่ะ การดำเนินโครงการจะเป็นอย่างไรนั้น ยากง่ายแค่ไหนอุปสรรคอย่างไร มาพูดคุยกับพี่ๆตัวแทนกลุ่มนกยูงกันค่ะ
ก็จากการคุยงานปรึกษากันแล้วเนี่ยพวกเรามองว่ากลุ่มเด็กพิการแล้วก็กลุ่มผู้ต้องขังเนี่ยเป็นกลุ่มที่เสียโอกาสจากกิจกรรมหลาย ๆ อย่างในสังคมนะคะ กลุ่มเด็กพิการเขาก็ต้องการการยอมรับจากคนในสังคม ต้องการทำกิจกรรมต่าง ๆ ให้เหมือนกับคนที่ครบ 32 ในขณะที่กลุ่มผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเขาก็ต้องการการยอมรับในโอกาสที่ 2 จากสังคมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราเนี่ยนำบุคคลที่เสียโอกาส หรือว่าด้อยโอกาสกว่าบุคคลปกติ เข้ามาเพื่อสร้างโอกาสให้กับเขา ก็เลยเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะทำกับโปรเจกต์นี้ค่ะ
คือส่วนหนึ่งก็ถ้าให้พรเขาได้เขาคงอยากจะช่วยเหลือตัวเองนะครับให้ได้แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวใช่ไหมฮะส่วนถ้าเกิดเป็นนักโทษเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสก็คือเขาอยากจะ ให้คนยอมรับเขาแล้วก็กลับมาคือเหมือนทำงานคืนกับสังคมได้แค่นั้นเองครับก็คือเป็นอะไรที่เรามองว่ากลุ่มคนสองคนเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยถ้าได้มีโอกาสได้มา ทำอะไรช่วยเหลือสังคมได้เนี่ยเขาจะมีความสุขครับ
เอาละค่ะ พูดถึงความยากง่ายกันบ้างสำหรับโครงการนี้ต้องบอกว่ามีการประสานกันทั้งน้องๆสองกลุ่ม ทั้งผู้ต้องขังแล้วก็ผู้พิการนะคะ อยากให้เล่าสักนิดหนึ่งค่ะว่าบ้านนนทภูมิก่อนละกัน การเข้าไปประสานกับน้องๆเนี่ยเกิดความยากง่ายอุปสรรคอย่างไรบ้างคะ
เรื่องความยากง่ายเนี่ยจริงๆส่วนตัวพอ ทางพี่พิธีกรนะครับถามพวกเราว่ามีความยากง่ายยังไง ก็นึกขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเราก็แทบจะไม่ได้นึกถึงว่ามันยากหรือมันง่ายเลยนะครับเพราะเราแค่รู้สึกว่าถ้าสมมติเราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นมาที่น้องที่บ้านนนทภูมินี้ได้เนี่ยพวกเรารู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากๆนะครับเรารู้สึกว่า
ค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยจากการมาลงดูงานเนี่ยพอเราได้ยิ่งเราได้สัมผัสกับน้องๆเนี่ยยิ่งเราได้เห็น พี่บุคลากรนะครับที่อยู่ในบ้านนนทภูมิเนี่ยเรายิ่งมีความเชื่อครับว่า โปรเจกต์ที่เราคิดจะทำเนี่ยน่าจะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้
อืม
นะครับ
ค่ะ แสดงว่า ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นล่ะคะ น้องๆ มีอุปสรรคอะไรบ้าง
ครับเรื่องอุปสรรคเนี่ยจริงๆก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้เราคิดว่าเราต้องการที่จะหาบางสิ่งบางอย่างที่สร้างขึ้นมาเป็นโอกาสให้น้องๆนะครับนั่นก็คือการปลูกผักนั่นเองแทนที่การที่น้องจะทำผลิตภัณฑ์ออกมาที่อาจจะไม่ได้เป็นตามความต้องการของตลาดสักทีเดียวนะครับพอเราพูดถึงการปลูกผักเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันขายได้อยู่ละนะครับแต่วิธีการปลูกผักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยก็คือเราก็ ไม่ได้มีความรู้กันเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ
อืม อืมค่ะ
เราก็เลยต้องเริ่มจากการที่เราไปติดต่อหาพี่วิทยากรจากข้างนอกนะครับเพื่อที่จะไปเรียนรู้ก่อนนะครับว่าการปลูกผักจะต้องทำยังไงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เชิญเข้ามา
ค่ะ
สอนให้ทางสตาฟที่บ้านนนทภูมินะครับแล้วก็น้องๆเนี่ยได้
ค่ะ อืม
เรียนรู้วิธีการปลูกผักไป
ค่ะ
นะครับผมซึ่ง เรื่องระบบการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนั่นก็คือการปลูกผักแบบไม่ใช้ดินนะครับก็จริงๆแล้วไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับแค่
ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องบางเรื่องเท่านั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการที่ได้ตื่นมาดูแลเป็นกิจวัตรประจำวันก็สามารถจัดการให้ผักเนี้ยสามารถขายได้แล้ว
อืม แสดงว่าเริ่มจากตัวพี่ๆก่อน ที่จริงๆแล้วเมื่อแอบถามมาแล้วว่าไม่ได้มี ความรู้ในด้านนี้เลย ก็คือต้องเริ่มจากเรา แล้วก็มาถ่ายทอดให้น้องที่บ้านนนทภูมิ ทีนี้ผู้ต้องขังบ้างค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้แค่มีแค่เด็กพิการเท่านั้น
ใช่ครับ
ความยากง่ายการประสานงานแล้วก็การที่จะลงไปหาพวกเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เรื่องเกี่ยวกับตัวผู้ต้องขังเนี่ยนะครับเราก็ในกลุ่มนกยูงเราเนี่ยก็พยายามคิดตกผลึก ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรจะได้รับโอกาสในสังคมเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ต้องขัง
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะได้ในสองแง่ด้วยกันนะครับหนึ่งคือแง่ของการประกอบอาชีพ แล้วก็การสร้างรายได้นะครับ
ค่ะ
อีกแง่หนึ่งก็คือการสร้างความเชื่อมั่นนะครับการขัดเกลาศีลธรรมทางด้านจิตใจคือเราจะได้สองประโยชน์เลย
ค่ะ
นะครับคราวนี้ปัญหาอุปสรรคก็มีอยู่บ้างนะครับเกี่ยวกับตัวผู้ต้องขังเพราะว่าแน่นอนครับตัวผู้ต้องขังเนี่ยอยู่ในเรือนจำการจะนำมาการจะให้ความรู้ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปข้างในนะฮะเมื่อเราเนี่ยได้องค์ความรู้การที่เราไปเรียนรู้กันแล้วนะ
อืม ค่ะ
ที่ตัวผู้ต้องขังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ตัวพระดาบทที่เราไปหาความรู้ต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเข้าไปให้ความรู้ตัวผู้ต้องขังข้างในเรือนจำโดยที่เรามีทีมงานพวกเราเองเนี่ยแหละครับเข้าไปให้ผู้ต้องขังไปให้ความรู้ผู้ต้องขัง
อืม ค่ะ
นะครับโดยประสานผ่านทางกรมราชทัณฑ์
อืม
ทางท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปนะครับ
ค่ะอือฮึ
แล้วก็ขออนุญาตเข้าไปให้ความรู้ แล้วก็ขออนุญาตอีกนะฮะขออนุญาตขอความร่วมมืออีกขอนำตัวผู้ต้องขังออกมาสร้างรางให้กับน้องๆที่บ้านนนทภูมิด้วย
เดี๋ยวขอนิดนึงก็คือในส่วนของน้องบ้านนนทภูมิปลูกผัก
ครับ
แต่วัตถุดิบอุปกรณ์การสร้างรางก็คือจากผู้ต้องขัง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็จะเป็นสององค์ความรู้ที่มาประสานนะครับรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะครับตัวของตัวผู้ต้องขังเองเนี่ยเขาจะได้ความรู้ในเรื่องของการสร้างราง ตัวที่เราจะเป็นคนจัดหาอุปกรณ์ทั้งหมดแต่เขาเป็นคนสร้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการปลูกผักด้วยเพราะการสร้างรางก็ต้องรู้เรื่องการปลูกผักด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่ความยากของมันอุปสรรคที่เมื่อกี้ถามเนี่ยนะครับตรงนี้สำคัญคือการสร้างรางเนี่ยเราจะสร้างเหมือนคนปกติไม่ได้เนื่องจากว่าน้องเนี่ยเขามีข้อจำกัด
อืม อืม
ตรงด้านไหนรู้ไหมฮะก็คือด้านของเรื่องของการความพิการของน้องเขาซึ่งมีหลากหลายบ้านในบ้านนนทภูมิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางน้องบางคนเนี่ยอาจจะพิการเดินไม่ถนัดนะฮะต้องใช้รถเข็น
อืม ค่ะ
บางคนอาจจะตามองไม่เห็นนะครับหูไม่ได้ยินดังนั้นเนี่ยการสร้างรางของเราต้องรองรับความพิการที่หลากหลายทุกภาคส่วนทุกภาคทุกด้านเลยนะฮะตรงนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้ความรู้สึกล่ะเรารู้แล้วว่าการดำเนินงานมาประสบความสำเร็จ
ครับ
ก่อนที่จะเข้ามาทำโครงการนี้น้องๆเป็นอย่างไรแล้วพี่ๆเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็หลังที่เข้ามาทำโครงการนี้น้องๆเป็นอย่างไรแล้วพี่ๆเป็นอย่างไรคะ
ครับ ครับ
ก็ตอนแรกที่เรามาดูพื้นที่เราลงพื้นที่กันเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราก็ค่อยๆสัมผัสกับน้องเขาค่อยๆสัมผัสว่าน้องเขาแบบ มันไม่ใช่แค่ว่าจะมาทำให้สำเร็จแล้วมันดูเหมือนเป็นความผูกพันแล้วอะของโครงการนี้
อืม
ก่อนเข้ามาทำเนี่ยยอมรับว่ากังวลเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามาวางรางให้ทำให้ทุกอย่างแล้วผักไม่งอก น้องคงจะแอบเสียเซลล์เบาๆนะใช่ไหมเราก็เลยแบบทำการบ้านกันหนักมากเพื่อว่าทุกอย่างมันจะต้องออกมาแล้วแบบผลสำเร็จมันต้องมีผักจะต้องเห็นสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันที่เรามาเก็บผักวันที่เรามาเจอน้องๆเนี่ยเราก็แบบภูมิใจเราดีใจเราแบบมันเป็นความรู้สึกหลายอย่างมากของวันนั้นที่แบบโครงการมันมาถึงจุดนี้แล้วก็ น้องๆแบบ รู้สึกดีกับมันนี่คือแบบจุดหลักที่สุดของโครงการเลยอะค่ะคือน้องมีความสุขที่ได้เห็นตรงนี้ได้ทำตรงนี้แล้วก็ ดีใจค่ะ
แสดงว่าความคาดหวังในตอนแรก เนี่ยคิดว่า โครงการนี้เนี่ยจะทำอะไรให้กับน้องๆได้บ้าง
เราก็ตั้งแต่แรกเราต้องการสร้างโอกาสอยู่แล้วนะคะคือเป็นแบบเราก็เหมือนเราหยิบยื่นให้นะอันนี้คือความรู้เรื่องการปลูกผักนะ
ค่ะ
แต่ ถามว่าเราจะคาดหวังให้ทุกคนรักการปลูกผักได้ไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องๆแต่ผลสุดท้ายเนี่ยน้องชอบในการทำกิจกรรมนี้
อืม
น้อง enjoy ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่เขาเอาไปขายตั้งแต่เขาเห็นผักงอกเป็นเมล็ดมันคือความรู้สึกที่ดีมากๆเลย
ค่ะ ใช่ อันนี้ความรู้สึกของพี่ๆเมื่อสักครู่ได้ฟังความรู้สึกของน้องบ้านนนทภูมิไปแล้วในส่วนของผู้ต้องขังล่ะคะคาดหวังตอนแรกเป็นอย่างไรแล้วก็ความรู้สึกหลังจากโครงการสำเร็จเป็นอย่างไรคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเลยนะคะที่เราไปขอความร่วมมือจากผู้ต้องขังมาเข้าร่วมโครงการนะคะเราก็คิดว่าเขาคงมาตามหน้าที่อาจจะอยากเก็บคะแนนความดีเพื่อให้ได้รับลดหย่อนโทษหรืออะไร
ค่ะ
แต่พอเข้าไปร่วมโครงการกับเขาตั้งแต่สอนตั้งแต่พาเขามาประกอบรางอะค่ะก็พบว่าทุกครั้งที่ถามคือเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาดีใจที่คนอย่างเขาได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นเขามีความสุขที่ทำให้น้องๆได้มีโอกาสออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นว่าตัวรางเนี่ยใช้ได้แล้วก็คือทำได้จริงเกิดขึ้นจริง
ใช่ค่ะ
คือความภาคภูมิใจแล้วเขาก็ไปต่อยอดประกอบอาชีพได้ด้วย
ใช่เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าผู้ต้องขังอะค่ะพอพ้นโทษออกไปโอกาสในชีวิตเขาลดน้อยลงเขาจะไปประกอบอาชีพเหมือนคนปกตินี่คือลำบากนะคะการที่เขามีองค์ความรู้ตรงนี้ออกไปต่อให้เขาไม่ไปปลูกผักเป็นอาชีพแต่อย่างน้อยเขาสามารถไปประกอบอาชีพรับจ้างสร้างรางผักได้
อืม ค่ะ อืม
ทำอะไรต่อยอดได้อีกหลายอย่างค่ะ
อืมค่ะถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะคะแล้วก็สะท้อนปัญหาได้ดีเลยล่ะค่ะที่สำคัญนะคะสามารถให้โอกาสทุกคนให้มีโอกาสที่เท่าเทียมกันแล้วก็สามารถนำไปใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติทั่วไปค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาสรุปบทเรียนกันต่อใน Think ต่างการเมืองค่ะ
ผู้ต้องขังอะค่ะ ซึ่งเรารู้ดีอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ย ในอดีตคือไม่ได้ว่าผู้ต้องขัง จะเป็นคนมาจากพื้นฐานจิตใจที่ชั่วช้า เขาก็เคยเป็นพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นลูกที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีของหลายๆคนหลายคนทำความผิด เพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการหลายคนอารมณ์ชั่ววูบ หลายคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ วินาทีเดียวที่เขาตัดสินใจค่ะ มันเป็นตราบาปในใจของเขาอยู่แล้ว หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเจ็บปวดในใจอยู่แล้ว แต่วันหนึ่งอ่ะเมื่อเขาได้มาทำอะไรโดยตัวของเขาเองอ่ะได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาอ่ะไม่มีอิสรภาพ ในเรื่องของการถูกคุมขัง แต่น้องๆผู้พิการไม่มีอิสรภาพในการที่จะใช้กำลังกายของตัวเองอ่ะวันที่เราได้เห็นเขาไปทำรางให้กับน้องๆ แล้วเขามีความซาบซึ้งใจ แล้วเขามีความสุขที่เขาจะได้ทำอะไรเพื่อผู้อื่น โอ้โหอันนั้นเป็นความประทับใจมากๆ
ช่วงสุดท้ายของ Think ต่างการเมือง Political Spaces แล้วนะคะ เราได้เห็นโครงการดีๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญแน่นอนมันจะต้องเกิดการต่อยอดขึ้นไปนะคะ ในฐานะที่เป็นโคชชิ่งของโครงการดีๆ แบบนี้เราถามเลยดีกว่าค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายนอกจากน้องๆเด็กพิการแล้ว แล้วก็ผู้ต้องขังแล้วจะมีการต่อยอดอะไรอีกหรือไม่คะ
ครับ ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษานะครับขอตอบเป็น2ส่วนนะครับถ้าเกิดผู้ต้องขังเนี่ยนะครับโครงการของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเคยมีโปรเจกต์คล้ายๆอย่างนี้เกี่ยวกับผู้ต้องขังนะฮะก็คือผู้ต้องขัง ออกจากเรือนจำแล้วเนี่ยเรามีบริษัทรองรับชื่อบริษัทพลเมืองดีนะครับเพราะตรงนี้เนี่ย เขาหาโอกาสทำงานเราจะเตรียมโอกาสตรงนี้ไว้ให้นะครับแล้วส่วนของบ้านนนทภูมิเนี่ยนะครับเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์ที่
ค่ะ ค่ะ
สอนเด็กๆปลูก ผักไฮโดรโปนิกนะครับ
ค่ะ
ต้องถือว่าเราได้ staff ที่สนุกไปกับโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับเพราะอาจารย์ก็ไม่หยุดคิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จากที่เราเคยปลูกจากแปลงเป็นรางนะฮะอาจารย์กำลังจะทำ
ค่ะ
hydro box hydro box เนี่ยก็คือเป็นไฮโดรโปนิกที่ใช้น้ำยานะครับเหมือนกันเหมือนไฮโดรโปนิกแต่ใช้ปริมาณน้อยกว่าแล้วก็อยู่ในกล่องนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับใช้พื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเยอะมากนะฮะเด็กที่นอนกับเตียงก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมี hydro box เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเราจะเป็นเหมือนที่นี่เนี่ยเป็นสนามทดลองนะครับก็คือเราได้ปลูกผัก3ชนิดแล้วนะฮะเมื่อกี้คุยกับอาจารย์เราอยากจะปลูกผักสลัดชนิดอื่นๆบ้างนะครับแล้วก็ปลูกผักไทยๆที่เด็กๆกินได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนผักมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
การ วิธีการเนี่ยก็จะมีแตกต่างมากขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ อันนี้คือภาพของบ้านนนทภูมิถ้าเกิดมองภาพกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ
กระทรวงพม.นะครับได้ให้ข้อมูลมาว่า สถานสงเคราะห์แบบนี้นะฮะที่มีเด็กพิการเนี่ยทั่วประเทศมี 22 แห่งนะฮะมีเด็กเกือบ 5,000 คนนะฮะจุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะฮะถ้าเกิดสมมติเราสามารถต่อยอดทำบ้านต่างๆได้ด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรา ทางทีมนี้เนี่ยเขามีแมนนวลให้หมดแล้วนะฮะรางต้องขนาดเท่าไหร่พื้นที่สำหรับรถเข็นเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นการต่อยอดไม่ใช่แค่บ้านนนทภูมิแล้ว
ครับ
ยังมีอีกหลายโครงการแน่นอน
ใช่ครับ
สิ่งที่อยากจะให้พวกพี่กลุ่มนกยูงสะท้อน ถึงปัญหาสะท้อนถึงการทำโปรเจกต์นี้ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันได้อะไรบ้างแล้วก็จะให้โอกาสคนอื่นๆอย่างไรอะค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับก็สั้นๆนะฮะก็คืออยากจะฝากนะครับว่าในสังคมเราเนี่ยมีความไม่เท่าเทียมกันอาจจะทั้งฐานะทั้งโอกาสทั้งร่างกายนะครับ
ค่ะ
เราก็ควรที่จะให้โอกาสทุกคนเนี่ยได้เท่าเทียมกันนะครับคือการให้นะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ นี่ก็ ง่ายแบบสั้นๆเลยทั้งน้องผู้พิการผู้ต้องขังแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ได้รับโอกาสอาจจะไม่เท่าเทียมกับเรา
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่อยากจะให้ประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกนะคะ Think ต่างการเมือง Political Spaces ของเราต้องขอขอบพระคุณตัวแทนจากพี่ๆกลุ่มนกยูงหรือว่านักศึกษาจากสถาบันพระปกเกล้าเป็นอย่างสูงเลยที่มาช่วยถ่ายทอดให้เราได้เห็นถึงต้นแบบดีๆขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ และในวันนี้ Think ต่างการเมือง Political Spaces นะคะต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเจ้าหน้าที่บ้านนนทภูมิรวมไปถึงผู้ต้องขังที่เข้าร่วมในโครงการ ถึงแม้วันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันแต่เชื่อว่าวันข้างหน้าเราจะได้อยู่กันในสังคมอย่างมีความสุขต่อไปเช่นเดียวกับน้องๆนะคะที่ถึงแม้เกิดมาความพร้อมทางร่างกายไม่มีแต่ด้วยใจที่เข้มแข็งค่ะทำให้เราได้รู้ว่าไม่มีพวกฉันพวกเขาแต่จะมีแต่พวกเราที่เดินหน้าร่วมกันต่อไปดิฉันอวรันนันทปัตแววแล้วก็ Think ต่างการเมือง Political Spaces ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ